โดนอีกโดนอีกโดนอีกตัวซ้ายโดนอีก เออทำร้ายผู้หญิงทำร้ายผู้หญิงทำร้ายผู้หญิง ทำร้ายผู้หญิงไม่เอาไม่ดีเลย เอาหน่อยเอาหน่อย ตายแล้วตายแล้ว หลังหลังหลัง ตายตายตาย ยิงยิงยิงทียิงที
เงียบเงียบ ตายจะตาย สวย
ตายตายตาย
เอ๊ะอะไรอ่ะยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยจู่ๆแบบฟันอ่ะคืออะไรอ่ะ
โดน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  โดนหนึ่งโดนหนึ่ง โดนโดนอีกหนึ่ง ยิงธนูให้น่ะ โดนแล้ว เออ ข้างล่างเนินน่ะข้างล่างเนินน่ะข้างล่างเนินทางนี้ เจ็บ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  ตายตายตายหนึ่งสลบหนึ่งสลบหนึ่ง
ไม่ตายเดี๋ยวนี้จำข้าเลยหรือเปล่า
สลบสลบสลบ ข้างหลัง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  ดันเลยดันเลยดันเลย ทางนี้ทางนี้ทางนี้ดันไปดันไป สลบสลบสลบ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ในพุ่มในพุ่ม เขาตีให้เขาตีให้ดูดีๆดูดีๆ
เขาตีด้วยเขาตีด้วยเขาตีด้วย เขาตบด้วยตบด้วยตบด้วยเขาตบด้วย
ตบ
โอ้